同学们好 สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนกันค่ะ ภาษาจีนที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในบทเรียนบทที่ 3 เรื่องธรรมชาติหรือภาษาจีนออกเสียงว่า大自然เหมือนเดิมค่ะ ค่ะสำหรับครั้งก่อนๆใช่ไหมคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับคำศัพท์กันไปแล้วสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนประโยคก็วลีนะคะที่เอาไว้ใช้ เรามาดูว่าเราจะใช้ยังไงบ้างในบทเรียนนี้นะคะ อันนี้นะคะจะเริ่มด้วยคำว่าเตอะเตอะในที่นี้นะคะ มันจะแปลว่าที่ ถ้านักเรียนเรียนใช่ไหมคะตอนป.5 เตอะในที่นี้จะแปลว่าของ เราจะใช้อย่างเช่น我的爸爸我的妈妈我的弟弟ก็คือพ่อของฉัน แม่ของฉัน หรือน้องชายของฉัน แต่ในบทเรียนนี้นะคะ จะแปลว่าที่เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เทคนิคการจำใช่ไหมคะ เราจะเริ่มแปลภาษาจีนนะคะ จากด้านหลังมาอย่างด้านหน้า เหมือนกันค่ะ รูปแบบเหมือนกัน ค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาเริ่มดูที่อันแรกก่อนเลยค่ะ อันนี้เขาพูดว่าป๋ายป๋ายเตอะหยุนป๋ายป๋ายเตอะหยุนป๋ายตัวนี้มาจากคำว่าป๋ายเซ่อป๋ายเซ่อที่แปลว่าสีขาวใช่ไหมคะ อันนี้เป็นการซ้ำคำป๋ายป๋ายก็คือสีขาวคำว่าหยุนในที่นี้ก็จะแปลว่าก้อนเมฆเมฆใช่ไหมคะ คราวนี้เหมือนเดิมค่ะ เทคนิคการจำเขาบอกว่าให้เราแปลภาษาจีนเนี่ยจากด้านหลังมาด้านหน้ามาดูกันดีกว่าคำว่าหยุนในที่นี้จะแปลว่าก้อนเมฆใช่ไหมคะก้อนเมฆเตอะแปลว่าที่ป๋ายป๋ายสีขาวๆเพราะฉะนั้นถ้ารวมกันก็จะแปลว่าก้อนเมฆที่สีขาวๆก็คือป๋ายป๋ายเตอะหยุนนั่นเองค่ะ เรามาดูอีกที่ประโยคต่อมานะคะ อันนี้เขาพูดว่าเซียงเซียงเตอะหนิงเหมิงเซียงเซียงเตอะหนิงเหมิงก็คือมะนาวที่หอมหอมเรามาดูวิธีการแปลหนิงเหมิงเราเรียนแล้วหนิงเหมิงแปลว่ามะนาวเตอะแปลว่าที่เซียงเซียงแปลว่าหอมหอมในบทเรียนนี้ใช่ไหมคะเซียงแปลว่าหอม เพราะฉะนั้นเราก็พูดได้ว่าเซียงเซียงเตอะหนิงเหมิงมะนาวที่หอมหอมนั่นเองอย่าลืมนะคะเทคนิคนี้ก็คือการแปลภาษาจีนจากทางด้านหลังมายังด้านหน้านะคะเราลองมาดูกันต่อนะคะ อันนี้เขาบอกว่า 甜甜的椰子甜甜的椰子甜甜ในที่นี้เราแปลว่าอะไรคะ แปลว่าหวาน 椰子เราเรียนแล้วแปลว่าน้ำมะพร้าวแปลจากด้านหลังไปด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ 椰子ก็คือน้ำมะพร้าว的แปลว่าที่甜甜แปลว่าหวานภาษาไทยก็เลยจะแปลว่าน้ำมะพร้าวที่หวานหวาน เรามาดูอีกนะคะ อันนี้เขาพูดว่า绿绿的草绿绿的草ก็จะแปลว่าหญ้าที่สีเขียวๆคำว่า绿มาจากคำว่า绿色ก็คือสีเขียวคำว่า草แปลว่าหญ้าเราแปลจากด้านหลังไปด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ草หญ้า的ที่แปลว่าที่绿绿ก็คือสีเขียวๆรวมกันก็คือหญ้าที่สีเขียวๆเราลองมาอีกอันนึงนะคะ อันนี้เขาพูดว่า高高的树高高的树คำว่าเกาเราเรียนแล้วแปลว่าสูงสู้แปลว่าต้นไม้เมื่อเอามาแปลจากด้านหลังด้านหน้านะคะสู้แปลว่าต้นไม้เตอะแปลว่าที่เกาเกาก็คือสูงสูงเพราะฉะนั้นอันนี้จะแปลว่าต้นไม้ที่สูงสูง มาค่ะ อีกอันนึงนะคะ เขาพูดว่า香香的花香香的花香ในที่นี้แปลว่าหอม花แปลว่าดอกไม้เมื่อเราแปลใช่ไหมคะ เราก็จะพูดว่า香香的花ดอกไม้ที่หอมหอม花ดอกไม้的ที่香香ก็คือหอมหอมต่อมาซื้อนะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะ แปลประโยคต่อไปนี้เป็นภาษาจีนเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าก้อนเมฆที่ใหญ่ๆคำว่าใหญ่เราเรียนแล้วใหญ่ ภาษาจีนเราใช้คำว่าต้าอันนี้นะคะ แปลแล้วจะพูดได้ว่ายังไงคะ ภาษาจีน เราจะพูดได้ว่าต้าต้าเต๋อหยินต้าต้าเต๋อหยินดูให้ดีๆใช่ไหมคะ ว่าตะหยินตัวนี้นะคะเราจะแปลว่าก้อนเมฆเต๋อที่ต้าต้าก็แปลว่าใหญ่ๆก้อนเมฆที่ใหญ่ๆอันต่อมาค่ะ เขาพูดว่าต้นไม้ที่สีเขียวๆต้นไม้ที่สีเขียวๆภาษาจีนเราพูดได้ว่าอะไรคะ เราพูดได้ว่า绿绿的树绿绿的树คำว่าสู้ในที่นี้ก็แปลว่าต้นไม้เตอะที่绿绿ก็คือสีเขียวๆต้นไม้ที่สีเขียวๆนั่นเองเรามาดูต่อนะคะ อันนี้เขาบอกว่าลูกอมที่หวานหวานเราเรียนแล้วลูกอมในเทอมที่1ใช่ไหมคะ ลูกอมภาษาจีนเราใช้คำว่าถังกัวเพราะฉะนั้นลูกอมที่หวานหวานภาษาจีน เราจะพูดได้ว่า 甜甜的糖果甜甜的糖果 糖果 ลูกอม 的 ที่ 甜甜 ก็แปลว่าหวานหวาน ต่อมา อันสุดท้ายเขาพูดว่า ก้อนเมฆสีขาวๆ ก้อนเมฆสีขาวๆ ภาษาจีนจะพูดได้ว่าอะไรคะ เราจะพูดได้ว่า 白白的云白白的云云 ในที่นี้คือก้อนเมฆ 的 แปลว่าที่ 白白 ก็แปลว่าสีขาวๆ เพราะฉะนั้นก้อนเมฆสีขาวๆ ภาษาจีนเราเลยพูดได้ว่า 白白的云 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนกันในบทเรียนเรื่องธรรมชาติกันไปแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ 再见。